สวัสดีค่ะ พี่ลีนะคะ Money Money by สุจารีนะคะ วันนี้มาพามาเจอคนเก่งด้านการลงทุนของเรานะคะ พี่แพทภาววิทย์ค่ะ ไปดูนะคะว่าช่วงโควิดพี่แพทมีกลยุทธ์อะไรยังไงทำให้สามารถผ่านพ้นโควิดไปได้นะคะ แล้วก็พี่แพทมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนมาฟังกันค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่แพทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ลี
ไม่ได้เจอพี่แพทนาน
โอ้โหนานเลย
นานเลยพี่แพทกับพี่ลีเนี่ยเรียนด้วยกันที่
เรียนด้วยกันโอ้โห
เรียนโหจริง ๆ แล้วห่างกันแม่กับลูกเลยนะคะ
นี่เป็นลุงไปแล้วครับบอก
ตอนนี้เป็นลุงแล้วเหรอฮะ
ใช่
แล้วอย่างนี้จะเป็นอะไรเนี่ยยาย
อ๋อไม่เป็นไรครับเป็นพี่เป็นพี่
<laughs> เป็นอะไรก็ได้เนาะขอสวยๆไว้ก่อนแล้วกัน อย่าเรียกป้านะโกรธ
<laughs> ครับ
<laughs> สถานการณ์โควิดเนี่ย
ครับ
คิดว่าแต่ละคนก็มีการปรับตัวแตกต่างกันไป พี่แพททำอะไรบ้างกับเรื่องการลงทุน ตอนที่เจอแบบเดือนมีนาที่แบบว่ามันตกไปแบบตอนนั้นอะเก้าร้อยอะ
ครับพอมันเจอเจอโควิดเนี่ยผมว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปคือรอบเนี้ยผมก็เลยมาแต่ก่อนผมจะเล่นหุ้นตัวใหญ่
อ่า
เล่น blue chip เล่นปตทเล่นหุ้นรุ่นใหญ่เลยอ่ารอบเนี้ยผมมองว่าตัวที่จะมาเนี่ยน่าจะเป็นตัวเล็กตลาดไทยเนี่ยมันไม่ทันหุ้น tech ละบางทีคนมาบอกว่าหาหุ้นเทคโนโลยีในเมืองไทยบอกไม่มีผมมาหาหุ้น
ค่ะ
high margin high margin ก็คือหุ้นหุ้นเล็กที่มีแบรนด์ก็จะเริ่มโฟกัสไปในหุ้นตัวนี้มากขึ้น
อืม ก็คือพอพอมาเจอสถานการณ์แบบนี้ก็คือมาโฟกัสหุ้นตัวเล็ก เอาบทวิเคราะห์อะไรมาช่วยเราไหม หรือว่าเราทำข้อมูลเอง
โอ้ หุ้นตัวเล็กจะยากขึ้นนะครับคือ
ข้อมูลไม่ค่อยมีเนาะ research
ข้อมูลไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีก็อาจจะต้อง
research จะไม่
visit company
อ๋อ ไปเองไปเจอเอง
อ่าไปเจอไปเจอธุรกิจว่าเขาทำธุรกิจนั้นแบบมันมันตามที่งบออกมาจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่
อ่า ค่ะ อืม แล้วลงหลายตัวไหมคะ
กระจายหน่อยกระจายหน่อย
อ๋อเน้นกระจายอืม
ใช่เพราะหุ้นตัวใหญ่ผมมองว่าพอผ่านวิกฤตไปได้เนี่ยมันอาจจะขึ้นได้สักสองสามเด้งสองสามเด้ง
ค่ะ แล้วหุ้นตัวเล็กล่ะพี่แพทหวังกี่เด้ง
หุ้นตัวเล็กผมว่าห้าเด้งขึ้นไป
โอ้โห แล้วห้าเด้งนี่สักกี่ปีดี
ผมว่าเอาให้ห้าปีแล้วกันให้ห้าปี
ห้าปีตอนนั้นลูกโตยังเนี่ย
โอ้
<laughs> แต่เอาเข้าจริงนะ
ลงตัวใหญ่
คนที่คือคือหุ้นไทยมันตกต่อเนื่องไง ปรากฏว่าคนที่ถือหุ้นใหญ่เนี่ย เท่าที่เราเห็นมาเนี่ย ติดลบกัน ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเอาเข้าจริงอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเอายกตัวอย่างพวกกลุ่มแบงก์อย่างเงี้ยลงมา
ครับ
สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บอบช้ำกันไปสมควรนะ ทีนี้ตอนนี้ที่ขึ้นมาก็ยังคงไม่ถึงต้นทุนเดิมอ่ะ
จากจุดนี้มองไปเนี่ยผมว่าเนี่ยหุ้นตัวใหญ่จะมาแทนบอนด์
ค่ะ อ๋อ ก็คือถือไว้กินปันผล
อ่า เพราะว่าวันนี้แหละหุ้นหลายตัวอายุอย่างแบงก์ยังยังไม่ยังไม่เท่ากับ book value เลยแปลว่า
อ่าใช่ บางตัวต่ำกว่าด้วยป่ะ
ใช่ซื้อ
เออต่ำกว่าเยอะเลย
ต่ำกว่าต้นทุนเจ้าของ
อ่า แล้วพี่แพทชอบอะไร ถ้าหุ้นตัวใหญ่อะชอบ sector ไหน
โอ้จริงๆผมชอบแบงก์ก็ชอบในกลุ่มกลุ่มปตทก็ชอบจริงอสังหาเองนี่ผมว่าก็ยังไปได้อสังหา
อสังหาพี่ลีชอบ พี่ลีก็จะซื้อตัวใหญ่ด้วย ที่ตัวที่แบบเบอร์หนึ่งอะค่ะเบอร์หนึ่ง
เอาแลนด์เฮาส์เลยใช่ไหมพี่
เบอร์สอง Land and House เนี่ยชอบเลย
โอ้โหปันผลเยอะ
ใช่ เป็นคือส่วนที่มีปัญหาก็จะเป็นพวกคอนโดเนาะ
ครับ
เออ คือคอนโดในเมืองเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเรื่องสต็อกเหลือค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ราคามันซื้อไม่ได้เลยนะ ตารางละ สองสามแสนนี่บางทีเราก็ซื้อซื้อไม่ลงนะ
โอ้โหหนักหนัก
เราก็ห้องมันก็เล็กมาก ยี่สิบสามสิบ ตารางเมตรเนาะ ก็กลุ่มพวกนี้ก็เรียกว่าโดนพิษโควิดหนักเลยนะคะ ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่แพทย์มากนะคะขอให้มีความสุขกับการลงทุน
ได้ครับพี่ลี
แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในช่วงวิกฤตช่วงนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็รวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณพี่แพทย์มากๆเลยค่ะ
ครับ ครับพี่ลีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย